สวดมนต์ยังไงให้ถึงสุดยอดเป็นหนึ่งของบทพระมหาจักรพรรดิครับ
โอ้โหเนี่ยถามดีมากนะฮะ คิดไปที่ไหนนะสมมติว่ามีเพื่อนอยู่ที่บ้านนะ จักรพรรดินะ คิดไปปั๊บเนี่ยเขาจะเห็นร่างเราเลยฮะ แยกออกไปได้เลยแล้วคุยได้ด้วย
อันนี้คือสุดยอดแล้วใช่ไหมครับ
ทิพยาอำนาจนะ เต็มกำลังเลยนะ
อ๋อ
แต่ยังไม่มีใครทำได้นะ เพราะทุกคนขี้เกียจเพราะไม่รู้ว่าสวดแล้วได้อะไร อันดับแรกคือ คิดอะไรเป็นอย่างนั้น อันดับสองพูดอะไรก็เป็นอย่างนั้น อันดับสามทั้งคิดทั้งพูดไปเลยเห็นเลย เป็นกระแสเดียวกัน เป็นคลื่นเดียวกันนะ พิสูจน์เองดิ นะบอกอย่างนี้บอกโหเป็นไปได้ยังไงอ้าว อย่าเพิ่งไป <laughs> อย่าเพิ่งไปเชื่อดิเพิ่งอย่าไม่เชื่อดิใช่ไหมมันต้องทดลองดูฝึกดูทั้งตลอดชีวิตดู มันจะเป็นยังไง
คำถามต่อไปนะครับจาก Facebook ยางงามนะครับ เวลาสวดมนต์บทพระมหาจักรพรรดิแล้วหาวหลายๆครั้งบางทีก็หาวจนน้ำตาไหลเลยคืออะไรคะ
<laughs> มันมีสาเหตุหลายอย่างเกิดจากพลังงานของจักรพรรดิเกิดจากวิญญาณที่มาสวดกับเรา ภพภูมิที่เกิดจากเรา ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเป็นอะไร เพราะเรา สัมผัสยังไม่ได้ ในอนาคตพอหาเราก็จะรู้แล้วคืออะไร คืออะไรไง
ต่อไปนะครับตอนนี้คำถามมาเยอะมากเลยครับหลวงตา จากทุกช่องทางเลย อันนี้จาก YouTube นะครับ เขาถามว่าทำไมใกล้ถึงวันพระแล้วรู้สึกว่าหงุดหงิดง่ายทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจ
เอา สมัยโบราณจนถึงทุกวันนี้ เวลา วันพระเขาไปทำอะไร เอาก็ทำบุญให้ญาติไง ญาติ ใกล้วันพระเนี่ยมันจะรอญาติที่เขาอยู่ในภูมิที่ มันมีความทุกข์หน่อยอะใช่ไหมมันก็คิดถึงเรา ใช่ไหม ลองย้อนไปดูญาติเราในอดีตเนี่ย ว่ามันเข้าวัดบ้างหรือเปล่ามันทำกรรมอะไรไว้ ดีหรือไม่ดีใช่ไหม แล้วมาพิจารณาว่า เมื่อก่อนสวดมนต์นะมันก็ไม่เป็นอย่างเงี้ย พอสวดเริ่มเป็น ก่อนจะถึงวันพระเนี่ย มันก็เริ่มจะเอาบุญกับเราแล้วนะบังคับให้เราไปทำบุญแล้วล่ะ
อ๋อถ้าเขาอยากหานี่เขาต้องไปทำบุญ
มันจำได้วันพระไง มันจำได้วันพระเข้าใจไหม วันอื่นมันจำไม่ได้ <laughs> ยิ่งภูมิที่เขาไปไหนไม่ได้เนี่ย บางครั้งเราสวด มันก็ไม่ได้นะครับพูดถึง บางภูมิเนี่ยมันลืมกรรมทำให้เขาลืม หลวงตาเวลาไปไหนนะ ว่าจะไปตรงนั้นน่ะเขาบอกว่าวิญญาณมันเฮี้ยนเนี่ย ไป ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย มันลืมแล้วไปที่อื่นแล้ว บางที่ไปตั้ง 2-3 รอบอ่ะ กว่าจะนั่นน่ะวันนี้ ตั้งใจจริงๆเลยมันถึงได้ ถ้ากรรมตัดรอน กรรมนะกรรมวิญญาณนะ ยังไม่ถึงเวลาประมาณนั้นนะ
อันนี้คำถามจาก Facebook ยางงามนะครับ หากสวดมนต์แผ่บุญบันทึกบุญ แล้วฝากเข้าบัญชีเราบุญเหล่านี้จะพอกพูน และมีดอกเบี้ยไหมครับหลวงตา
อะไรนะ
เขาบอกว่า ถ้าเราสวดมนต์เนี่ยแผ่บุญแล้วก็บันทึกบุญไปเรื่อยๆแล้วฝากเข้าบัญชีเรา แล้วบุญนี้จะพอกพูนหรือมีดอกเบี้ยไหมครับ
บุญคือความสบายนะฮะบุญ นี่คือทรัพย์ภายในนะฮะ บุญเนี่ยฮะ ในอนาคตมันก็ออกทรัพย์ภายในเนี่ย แล้วก็ออกภายนอก มันมีงอกอยู่แล้ว
แล้วมีลดไหมครับถ้าเราทำชั่วครับหลวงตา
ไม่ลดอยู่อย่างเดิม
อ๋อ
ถ้าอารมณ์ดีสวดมนต์เนี่ย บุญที่เราทำในอดีตมาหมดนะ มาเพิ่มตอนที่สวดนะ สร้างวัดสร้างอะไรไว้เนี่ยเพิ่มตรงนั้นนะ โอ้ เยอะด้วยดอกเยอะมากนะฮะ ตลอดชีวิตนะ พอตายแล้วก็จบแล้วฮะ ไม่มีละ มีบุญล้วนๆนะฮะ ก็กลับแล้วฮะ
ขอจากทาง Facebook ของวัดท่ามูลนะบ้างนะคะ อยากถามหลวงตาค่ะว่าเวลาสวดมนต์แล้วน้ำตาไหล หรือหาวหนูสวดบางทีก็ร้องไห้เลย มันอยากจะร้องไห้ก็ปล่อยให้มันร้องไป และบางครั้งเนี่ยสวดจักรพรรดิเสร็จหนูก็จะสวดบทมหาลาภต่อไปโดยอัตโนมัติ ตอบจากสวดบทจักรพรรดิหลายเที่ยวฝากถามหลวงตานะคะว่าอย่างนี้มันมีเหตุผลไหมคะ
มันไม่มีเหตุผลอะไรเกิดจากความเคยชินในอดีต เวลาหลวงตาสวดมนต์บางทีตอนนอนเนี่ย มันก็ไป อิติปิโสก็มี มันก็ไป พุทธังสรณังก็มี มันก็ไปบทอื่นที่เราเคยสวดก็มี แต่เราไม่ได้บังคับนะไปก็ไปเลยเพราะมันเป็นกระแสเดียวกัน มันเป็นใจสนนาคมเดียวกันสิ่งที่เราเคยสวดมันไปของมันเอง บางวันก็จับลมเฉยๆพอสวดอยู่ดีๆเอาจับลมมา เขาเคยฝึกมาไง ไม่ต้องไปสงสัยแล้วสิ่งที่เราฝึกมา ขนาดเราสวดไปนานๆเข้า เรายังด่าเลย ด่าพระยังมีเลย ขนาดคือความเคยชินในอดีตมันขึ้นมาประมาณนั้นแหละ ไม่ต้องไปสงสัยหรอก แต่ถ้ามันคิดไม่ดีอ่ะพยายามดึงมานะ ถ้ามันคิดดีแล้วก็ปล่อยมันไป
อันนี้คำถามจาก YouTube วัดถ้ำหลวงนะคะ ลูกสวดมนต์แต่บิดาป่วยติดเตียง ท่านมักต่อต้านในการสร้างบุญทานตลอดเวลา วันที่ท่านเกิดอาการป่วยฉุกเฉิน หากถึงที่สุดวาระของการช่วยชีวิตจากแพทย์ เราอยู่ในฐานะลูกจะได้รับคำขอจากพ่อว่า ไม่ขอใส่ท่อช่วยหายใจเพราะทรมาน เราจะบาปไหมคะ
ไม่บาปบางทีเขาก็ไปแล้วล่ะ เขาไปตั้งนานแล้ว ถ้าเป็นโรงพยาบาล รัฐเนี่ยเขาก็จะบอกตาย ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนเขาก็รอสัก 2-3 วันก่อนประมาณเนี้ย เพราะวันหนึ่งหลายตังค์นะไม่ใช่ ถ้ารัฐเนี่ยเขาจะรู้เขาจะไม่นะ เพราะไม่ได้เงินสตังค์ เพราะเอกชนเนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าขูดเราจนนาทีสุดท้ายแหละ
ในกรณีที่ พ่อขอว่าไม่ให้ยื้อ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่คนป่วยขอให้ยื้อ ล่ะคะหลวงตาแล้วเราไม่ยื้อเนี่ย
ก็ต้องเยอะ ก็ต้องเยอะดิ
เราจะบาปไหม
ก็ต้องเยอะดิเขาบอกให้เยอะก็ต้องเยอะ เขาไม่บอกก็อย่าไปเยอะ เยอะไม่เยอะก็ตาย จะตายเสียเงินมากหรือเสียเงินน้อยอีกเรื่องหนึ่งอะ
เอาถ้าเกิดสมมติว่าลูกไม่มีตังค์จะเสีย แต่ว่าคนป่วยก็อยากจะให้ยื้อ แต่ว่าลูกไม่มีตังค์จะเสีย
อ้าว ไม่มีตังก็ต้องยื้อทำไมล่ะ
แล้วเราทำยังไงดีคะที่แบบว่า
เอาก็อย่ายื้อสิ ก็ไม่มีสตังค์อะ
แล้วกรรมมันจะไปตกที่ใครคะ
ไม่ตกที่ใครอะ ไม่ตกที่ใครเลย เพราะมันเป็นธรรมชาติเขาจะต้องตายไง ถึงเขาบอกให้ยื้อก็ตายนะ ให้ยื้อก็ตายประมาณนั้น ไม่ได้ตกที่ใคร มันไปตกที่ใครล่ะ อ้าวมีอะไร ตุ
ครับผม เขาบอกว่า สวดจักรพรรดิแล้วกำพระ พระในมือร้อนเหมือนว่าเรากำก้อนน้ำแข็ง เกิดจากพลังงานอะไรครับ
ก้อนน้ำแข็งมันร้อนได้ไง มันเย็น
มันเย็นจนมันชาแล้วมันปวด แบบปวดแสบปวดร้อน
มัน
เขาบอกมันชา ร้อนจนชา
ไม่ใช่เกิดจากพระ เกิดจากเรา พื้นฐานของกรรมของเรา กรรมให้มันหายแล้วนะ
ก็สวดมนต์และกรรมไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีอาการ
ใช่ ใช่
คำถามต่อไปนะครับ นั่งสมาธิสวดมนต์ไปด้วยได้ไหมครับ
อ้าวนั่งสมาธิไม่สวดมนต์หรือไง นั่งแบบไหนอ่ะ นั่งเฉยๆ
นั่งเฉยๆหลับตาเฉยๆ
หลับตาเฉยๆทำไม่ได้นะฮะ หลับตาเฉยๆก็คิด มันต้องมีคำภาวนาคำสวดนะ ใช่ไหมหรือไม่ก็จับลม กรรมฐาน <laughs> กรรมฐานนั่งเฉยๆมีเหรอ หรือดูจิต ถามยังไงงงนะเนี่ย
คำถามต่อไปนะครับ ฝันว่าคุยกับลูกชาย ตื่นเช้ามา ตอนเย็นลูกชายโทรหาเรื่องที่คุยกันในฝัน ตรงกันเลยครับอันนี้แม่นหรือว่าจิตเราไปคุยกับลูก
อนาคตญาณนะ ในศาสตร์หลวงพ่อนี่อย่าว่าจะคุยกับคนในฝันนะคุยกับคนนั่งเนี่ย นั่งสวดมนต์เนี่ยคุยกับมันยังได้เลย ถามหลวงพ่อว่าเนี่ย เองจะไปไหนเนี่ยสวดมนต์เสร็จเองจะไปไหนความรู้สึกบอกจะไปส้วม จะไปกินน้ำจะไปนั่งกาแฟ สวดเสร็จแล้วเราดูด้วย ถ้ามันไปตามที่เรา มีความรู้สึกก็ใช่ คืออนาคตญาณเนี่ย มันไม่มีอุปทาน ไม่มีฮะ เพราะมันเป็นอนาคตไง ชั่วโมงข้างหน้ามันเป็นอนาคตมันไม่มีอุปทานในศาสตร์หลวงพ่อนั้นท่านให้ดูอนาคต ท่านไม่ให้ดูอดีตนะ เพราะอดีตเนี่ยอย่างหลวงตาบอกโอ้อดีตหลวงตาเป็นใหญ่มามีใครเชื่อไหม หลวงตาก็ไม่เชื่อตัวเองเหมือนกันนะ ประมาณนั่นแหละใช่ไหมใครจะไปเชื่อเฮ้ยคุณเกิดโน่นเป็นโน่นเป็นนี่มา หลอกชัดๆแหละ พิสูจน์ได้ยังไงล่ะใช่ไหม แต่อันนะชั่วโมงข้างหน้ามึงต้องเดินไป ร้านกาแฟแล้วล่ะ ถ้ามันไปจริงๆอ่ะ อุปทานไหมไม่มีนะ เพราะนั้นคนที่ฝึกที่ทำสมัยก่อนนะ เอาตั้งโต๊ะมานั่งเลย ใครจะเดินขึ้นมาคนแรก ตามที่ภาพที่เห็นนะแต่คนขี้เกียจ หลวงตาให้ฝึกเนี่ยมันขี้เกียจ มันก็เลยไม่ได้เรื่อง รักษาหลวงพ่อไม่ใช่อยู่กับที่นะ โหมีเยอะมากนะฮะ เยอะจริงๆนะฮะ แต่หลวงที่พูดหลวงตาไม่ได้ฝึกนะฮะ ท่านบอกมา ประมาณนั้นแหละ เพราะนั้นอย่าว่าจะคุยกับคนเป็นนะคนตาย คนเป็นคุยได้หมดเลยฮะ ลำดับแรกก็คุยกับหลวงพ่อได้ก่อน เพราะนั้น สุดยอด ถ้าสื่อสารกับท่านได้นะ จบแล้วฮะ ง่ายๆนะไม่ยากหรอกสื่อสารกับหลวงพ่อนะ มองท่านกับท่านก็ยิ้มแล้วล่ะ ถ้ามองสบายๆนะท่านยิ้มอยู่แล้ว ยักคิ้วด้วย อ้าวถาม
เขาฝากถามว่า ฝันเห็นหลวงปู่ดูยื่นปลั๊กสามตาสีแดงให้ แล้วบอกกับเราว่า เอ้า ข้าให้เอง หลวงปู่ดูนั่งอยู่บนเก้าอี้ มีหลวงตานั่งอยู่หลังหลวงปู่ แล้วมองมาที่เรา อยู่ที่แพแถวทะเลวิวสวยมากเลยค่ะ อยากทราบว่าที่หลวงปู่ยื่นปลั๊กสามตาสีแดงให้ แปลว่าอะไรคะ
โอ้โห มันแปลได้อย่างนะหลายหลายอย่างอาจจะเป็นไตรสรณาคมก็ได้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถ้าเป็นสีแดงคือบารมีพระศรีนะ ท่านดาบอกเองไปในยุคพระศรีกันแล้วกัน
ครับ ต่อไปนะครับคำถามจาก Facebook ยางงามนะครับ สอบถามหลวงตาครับ หลวงตาเป็นอะไรกับขุนหลวงพิชัยอาสาครับ
พี่ชายไหน
พิชัยอาสา
อยากใช่
พระยาพิชัยดาบหัก
โอ้มันเป็นอดีตอย่าไปพูดเลย เป็นอะไรกันก็ไม่รู้ พูดถึงอนาคตไม่ต้องพูดอดีตเมื่อกี้นี้เลย อย่าไปสนใจ
คะในกรณีที่คนอยากจะฝึกเรียนรู้การเวียนว่ายตายเกิดอยาก
สวดมนต์สวดมนต์
แล้วจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นใคร
สวดมนต์ ต้องมีฐาน สวดมนต์ก่อน
สมมติมีฐานแล้วนิดนึง
โอ้มันก็ยากเอง มันต้องมีฐาน ฐานแน่น ใครมาฝักก็ไม่ผักก็ยังแน่นอยู่อะ
ก็หาแน่นแล้วจะรู้ได้เอง
โอ้ยไม่รู้ไม่มีหรอกรู้ไปหมดแหละ
คำถามต่อไปนะครับ ปัจจัยสำคัญในการผ่านบารมีหรือแผ่บารมีครับทำยังไงให้ได้เยอะๆ
อารมณ์ฮะ อารมณ์ดีฮะ ได้ตลอดเวลา สิ่งที่ดีๆจะเข้าตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออก ถ้าอารมณ์ไม่ดีมั่ง ก็ดีอารมณ์ไม่ดี มันก็ผ่านความไม่ดีเข้าไป เองอารมณ์ดีตลอดชีวิตเองได้บุญตลอดชีวิต เองอารมณ์ดีมั่งไม่ดีมั่งเดี๋ยวก็ได้ดีมั่งไม่ได้ดีมั่ง <laughs> เข้าใจไหม ชัดเจนนะฮะ
ครับ อันนี้จากแฟนตัวยงยางงามนะครับ ขอถามหลวงตาเจ้าค่ะ เดี๋ยวนี้รู้สึกไม่อยากใส่บาตรเลยแต่ชอบสวดมนต์ตลอดเวลาถ้าตายไปจะมีอะไรกินไหมคะ
มีสิ ก็ที่ใส่มาแล้วนะ เอาก็ที่ใส่มาแล้วอ่ะเอาทำไมไม่ใส่ล่ะ มีโอกาสก็ใส่มันเป็นทานนะ
ฝากคำถามถึงหลวงตาม้าด้วยเจ้าค่ะ ถ้าคนในครอบครัวเช่นแม่เขาโดนทำของใส่ จะมีผลกระทบมาถึงคนภายในครอบครัว
ไม่มีหรอก มันจะไปมีได้ไง แม่เขาป่วยเราไปป่วยแทนแม่เขาได้ไหม ไม่ได้
แล้วถ้าอยากให้แม่เขาดีขึ้นนี่ต้องทำยังไงครับ
มันเป็นกรรมหรือมันเป็นของ
เขาบอกว่าโดนทำของใส่
เราเช็ค โอ้ของง่ายๆสวดมนต์ก็หายแล้ว นะสวดมนต์ตั้งใจสวดก็หายแล้ว
คุณตาคะพูดถึงการตั้งใจสวดมนต์คำว่าตั้งใจของคุณตาเนี่ย
อ้าวก็สวดบ่อยๆไง ว่างก็สวดว่างก็สวดไง เองไม่สวดเองก็คิดอย่างอื่นอยู่ดีอะ
งานเยอะไม่ค่อยมีเวลาค่ะ
ไม่จริงหรอกหายใจมีเวลาไหม เองก็ตอนหายใจสวด
หนูป่วยค่ะความดันขึ้นไมเกรน
โอ้ย
เป็นโรคหัวใจ
ไม่หรอก ยิ่งอย่างนั้นยิ่งต้องสวดแหละเพราะต้องตายแน่ๆเลย สวดเองต้องสวด
ความตั้งใจของคนนะคะหลวงตาที่หลวงตาวัดว่าตั้งใจไม่ตั้งใจเนี่ยประมาณ
เห็นก็รู้
ไหนคะ
คนมาแต่บางคนก็ตั้งใจบางคนก็ไม่ตั้งใจหรอก บางคนตั้งใจมากเกินไปก็ไม่ได้อีก
อ๋อ
หย่อนเกินไปก็ไม่ได้ อย่างอยากเนี่ยอยากคุยกับหลวงพ่ออยากมากมันก็ไม่ได้ ไม่อยากก็ไม่ได้ มันอยู่กลางๆครึ่งหลับครึ่งตื่นนะอารมณ์ จะหลับไม่หลับนะ แต่สังเกตดูอารมณ์หลับ อย่างเนนเนี่ยหลับหลับมั่งไม่หลับมั่งเนี่ยมันจะเห็นผีแล้ว เห็นวิญญาณนะ
อันนี้คำถามต่อจากเรื่องโดนของนะครับคนเดิมครับหลวงตาเขาบอกว่าแม่เขาไม่ยอมสวดมนต์
ก็กินน้ำมนต์ดิ
ตอนนี้เขาเอาพระหลวงตาห้อยให้แม่ห้อยอยู่ครับแล้วก็เอาน้ำมนต์ที่แท้ง ให้อาบทุกวันเลย
ก็ดีเดี๋ยวก็หาย
ครับ
ถ้าเป็นนั่นจริงๆแต่ถ้าเป็นโรคกรรมเขาก็มันก็ไม่หายนะ จะหายก็ถึงเวลาก็หาย หายเฉยๆอย่างนั้น ถึงเวลาหายโดยไม่มีสาเหตุนะ
เขาบอกว่าเคยประสบอุบัติเหตุรถชนกัน มีคนตายและหลายคนก็บาดเจ็บ ขณะนั้นผมเองก็กำลังจะสลบหน้ามืดไปหมด แต่จู่ๆก็เห็นพระพุทธรูปที่บูชาที่บ้านเป็นประจำผุดขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ คำถามคือ ตอนกำลังจะสลบทำไมเขาถึงเห็นรูปพระพุทธเจ้าชัดเจนมากกว่าตอนที่เรานั่งสมาธิ
ก็จิตครึ่งหลับครึ่งตื่นไง มันจะไปไม่ไปนั่นน่ะ มันก็จะเห็นชัดเลยอะ เกิดจากเขาสวดบ่อยเขามองบ่อยนะ เกิดจากการสะสมบันทึก ชัดเลยอะ
โยโทโสค่ะหลวงตาถ้าเกิดว่าเขาตายตอนนั้นค่ะโยโทโส
เขาก็ไปกับพระดิ
ไปกับพระเราจะไปที่ไหนอะ
อ้าวจะไปไหนก็ตามบุญเขาอะ เทวดามั่งพรหมมั่งแล้วแต่ ที่เขา บันทึกไว้นะ
แต่ถ้าเกิดเห็นพระไปมีแน่นอน
แน่นอน
ไม่น่าหลวงตาถึงให้ มองภาพพระบ่อยๆใช่ไหม
อ้าวจิต จากตาเข้าไปใจนะฮะจิตทุกวันนะ ปิดอบายภูมิด้วยนะฮะ ไม่ปิดได้ไงอะ แล้วเนี่ยเขายังเห็นพระชัดเลย ขนาดเขา มองมั่งไม่มองมั่งก็ยังชัดแจ๋วเลยใช่ไหมเนี่ยเรากราบพระมองทุกวันเนี่ยไม่ชัดได้ไง ลองใกล้จะตายดูจะชัดแจ๋วเลยแหละ พระนะชัดไม่อย่างอื่นนะ <laughs> เอาจริงนี่เรื่องจริง ก็ปิดแล้วอบายภูมิไม่ไปแล้วกรรมไม่ดีเนี่ยนึกไม่ออกแล้วเพราะจิตอยู่กับพระนะเพราะนั้นเราจะห้อยพระไปทำไมล่ะท่านบอก หลวงพ่อท่านเองห้อยพระไปทำไมนะเองห้อยเองก็ต้องนึกถึงท่านมั่งดี เราห้อยเนี่ย เราก็กรรมแล้วก็สวดมนต์นะนึกถึงท่านนะ
คำถามต่อไปนะครับ อันนี้จาก YouTube นะครับ เขาถามว่า ฝันว่ามีคนมายื่นเหล็กไหลให้ และเหมือนว่าเราอยู่ในพิธีกรรมนั้นเลย หมายความว่ายังไงคะ
อ้าวก็เขายื่นเหล็กไหลให้ ก็ไม่มีอะไร เหล็กไหลนั้นมันเป็นอะไรอ่ะเป็นรูปพระหรือรูปเหล็กไหลหรือรูปอะไรล่ะ ก็บอกเขาทีถ้าจริงๆนะเอามาเลย ตื่นขึ้นให้เห็นว่างั้น
คำถามนี้น่าสนใจค่ะหลวงตา คำถามจาก Facebook วัดถ้ำนะคะ เราจะทราบได้อย่างไร ว่าเป็นการปรุงแต่งของจิต หรือสัมผัสรับรู้จริงครับหลวงตา
โอ้โห ศาสตร์หลวงพ่อไม่มีอุปทานแน่นอน เคยไปส่งวิญญาณนะตายปั๊บส่งปุ๊บเลย พอมันเปลี่ยนปั๊บมันบอกช่วยไปดูลูกมันหน่อยเพิ่งเกิดเนี่ย ในซอยเนี่ย ลองไปดู เป็นอย่างที่ว่าไม่มีอุปทานนะ ไม่มีจริง จริงๆเลยอ่ะ
ศักดิ์ของหลวงปู่ที่หลวงตาสอนคือต้องพิสูจน์ได้
ถูก เวลาหลวงพ่อท่านพูดเนี่ย มันต้องมีพยานนะ ไม่ใช่จะพูดคนเดียวเองต้องเป็นพยานข้านะเนี่ยเองเห็นไหมอย่างเงี้ย ใช่ไหมที่จริงท่านนะให้มันเห็น มันก็เป็นพยานได้ <laughs> ใช่ไหม ไม่ใช่พูดลอยๆไม่ใช่
ครับ ฝากถามหลวงตา ถ้าอยากจะขอลูกกับหลวงปู่ขอได้ไหมครับ
โอ้โหง่ายเลยฮะ อธิษฐานเลยที่ไหนก็ได้รูปท่านหลวงพ่อ ขอลูกที่เป็นโพธิสัตว์นะฮะว่างั้น จะได้มาเกื้อกูลนะ ทำไมต้องโพธิสัตว์นะ โอ้ใครได้มีลูกเป็นโพธิสัตว์เนี่ย ได้บุญตั้งแต่ จากชาติเนี่ยไปถึงนู้นท่านตรัสรู้จนท่านลานู่นแหละ <laughs> ท่านก็จะแผ่เราตลอดเป็นมนุษย์เนี่ยโอ้ ยากนะ โพธิสัตว์องค์ไหนจะสร้างบารมีมาเลย อธิษฐานพาเขาเข้าวัดน้อย เกิดมาเนี่ย ต้องพาเขาเข้าวัด
คำถามต่อไปนะครับ จากแฟนตัวยง ยางามนะครับ เราอธิษฐานขอให้เป็นเพศชายหรือเป็นเพศหญิงในภพชาติหน้าได้ไหมครับ
ได้ ไม่ต้องอธิษฐานก็ได้สวดมนต์ไปฮะ จิตเบาๆก็เป็นพรหมแล้วฮะ ขึ้นพรหมมาแล้วก็เปลี่ยนเพศได้แล้ว ตอนลงมาอยากเป็นหญิงก็ได้อยากเป็นชายก็ได้ มันเป็นธรรมชาตินะ อยู่ที่เราฝึกฝนเนี่ย เราอยากเป็นอะไรก็ได้ เราฝึกจริงๆจังๆใช่ไหม มันก็เหมือนโลกนะท่านว่า ธรรมะการเวียนว่ายตายเกิดเหมือนกันนะ มันอยู่ที่การฝึกฝนนะ
กราบเรียนถามหลวงตานะคะ การตั้งเป้าหมายทางธรรมเพื่อปฏิบัติอย่างต่อเนื่องควรเริ่มอย่างไร และจะทำอย่างไรให้สำเร็จเจ้าคะ
ต้องการอะไรอ่ะ ข้าพเจ้า ต้องการไม่เกิด ใช่ไหมล่ะ เจตนาไม่เกิด ไม่ต้องไปทำอะไรนะ มีเมียก็เลิกซะ มีผัวก็หนีไป ไปบวช บวชชี บวชเป็นฤาษีก็ได้เป็นนักบวชนะไม่ต้องทำงาน ที่ไหนก็มีในประเทศไทยเนี่ย ขอเอาจริงก็ เขาส่งข้าวโดยซ้ำไป กินน้อยนอนน้อย กรรมฐานตลอด ทั้งวันทั้งคืนนั่นน่ะ ตายเป็นตาย ไม่สำเร็จไม่เลิก ยังไงก็ได้ ต่ำสุดก็พรหมละ ใช่ไหม ถ้าเป็นโพธิสัตว์ก็ ปรารถนาโพธิสัตว์ก็บันทึกบุญไปดิ บุญนะบุญมาทางไหนตาหูจมูกลิ้นกายนี่แหละมาจากไหน ใช่ไหมเห็นเณรปั๊บนะโอ้สาธุเณร บวชหน้าอย่าสึกนะสาธุด้วย <laughs> เห็นหลวงพี่ก็สาธุใช่ไหม บันทึกได้ตลอดเวลาตลอดชีวิต มันก็จะเกิดความเคยชิน เกิดชาติหน้ามันก็บันทึกต่อ ตามสภาพที่เกิดนะ เราจะไปไหนอ่ะคนถาม จะไปไหนหรือไม่รู้ ไม่รู้เอาไงกับชีวิตเหรอลองไปซื้อเสื้อที่โน่นเขาโน่นนะ เอาไงกับชีวิตวิริยะทโลเก้าเขาขายเสื้ออยู่
ค่ะ อีกคำถามหนึ่งนะคะหลวงตาคำถามเมื่อ คำถามจากญาติธรรมทางบ้านนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขาไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงมา4 ปีแล้วอาการไตวายอยู่โรงพยาบาลมา5 วันแล้วก็คุณยายอยู่ในระยะสุดท้ายพี่เขาก็สวดมนต์น้อมหลวงปู่ในใจใช้วิชาส่งวิญญาณที่ท่านหลวงตาเมตตาสอนและกระซิบข้างหูคุณยายว่าคุณยายเห็นหลวงปู่ไหมคะ เดินตามแสงหลวงปู่ไปนะคะตัดใจอย่าห่วงใครไม่ว่าจะทรมานตน หมดภพชาตินะคะหลับให้สบายตามหลวงปู่ไปนะคะพอพูดจบไม่ถึง5 นาทีคุณยายก็กระตุกหายใจและหมดลมหายใจไปค่ะ ซึ่ง กราบเรียนถามหลวงตานะคะความตายที่เกิดขึ้นทันทีเพราะอะไร ความตายเกิดขึ้นทันทีเพราะอะไรควรหยุดทำอีกหรือควรทำต่อไป
โอ้รีบทำบ่อยๆ เพราะเรา ไม่มีใครรู้ เพราะเรานึกเอา
เรื่องนี้เรื่องจริงหรือเรื่องบังเอิญคะหลวงตา
ไม่บังเอิญเรื่องจริงอ่ะพอเขาเห็นหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่พอเห็นปั๊บเนี่ยหลวงปู่ท่านก็จะเทศเลย หลวงพ่อจะเทศเลยฮะ เทศเขาก็ไปเลยฮะ
หลวงตาคะแล้ววิธีการนี้สามารถทำได้ทุกคนหรือเปล่าคะ
ก็บอกแล้วเวลาใคร นิมนต์หลวงตาไปเยี่ยมคนป่วยอย่านิมนต์นะ ตายเกือบทุกราย อ้าว ก็อยู่ทรมานมันทรมานนะ บอกหลวงพ่อเขาทรมานเนี่ยพาไปเลย เขาก็จะพาไปเลยไม่กล้าไปเยี่ยมคนป่วยที่ไหน อ้าว มันก็ดีอ่ะโอ้โหคนทรมานนะมันสะสมนะ เจ็บอะใครจะไม่สะสม เจ็บทุกวันนะสะสมทุกวันนะ ไม่อยู่ทำไมล่ะ